อาปัจจัยมาใส่ตู้นะโยมทำบุญตามกำลังเราแต่ทำบุญร้อยนะก็มีของดีให้นะโยมเนาะ
จังหวัดไหน
เอาวางได้เลยครับวางได้เลยเนาะพระคุณเจ้าท่านจับไว้ตรง
อ้าวรวย
ที่โต๊ะแล้วนะจะมีโต๊ะท่านจับไว้แล้วเราก็วางได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีการกรวดน้ำรับพร พอพระ
ต่อ ถวายสังฆทานเอาสังฆทานวางบนโต๊ะ นะครับอาทำบุญใส่ตู้หนึ่งร้อยบาทรับของดีด้วยนะหนึ่งร้อยบาทรับของดีกลับไปนั่งที่เดิมนะครับรอกรวดน้ำอาสังฆทานวางบนโต๊ะนะ
เป็นน้ำลายสาม
นะวางบนโต๊ะผ้าไตรวางบนโต๊ะปัจจัยที่โยมจะทำบุญโยมก็มาใส่ตู้นะตามศรัทธานะครับยี่สิบบาทห้าสิบบาทตามศรัทธาทำหนึ่งร้อยก็รับของดีไป นะต่อเงินต่อทองจับเงินจับทองบรมเงินบรมทอง เหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณยันเก้าแถวอ่ะโยมก็รับได้นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งอย่างสองร้อยให้สามอย่างนะตุจี อ่ะเชิญนะครับอ่ะสังฆทานวางบนโต๊ะ นะครับ อ่ะถวายสังฆทานอ่ะมาถวายพระได้เลยนะครับมาถวายพระได้เลย นะครับ
ลงแล้วก็
เดี๋ยวจะมีการกรวดน้ำรับพร
เดี๋ยวเมจิกเติมอ่ะ
พอพระขึ้นยถาโยมก็เทน้ำนะครับ เมื่อน้ำหมดโยมเอาแก้วคว่ำลงในชามน้ำแล้วยกชามน้ำไปลอยไว้ ระหว่างที่ยกชามน้ำไปลอยเนี่ยเราก็นึกอีกอธิษฐานอีกว่าเราเคยล่วงเกินใครใครเคยล่วงเกินเราให้ท่านเหล่านั้นอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน ส่วนโยมท่านใดที่ไม่มีแก้วน้ำหรือชามน้ำก็พนมมือไว้นะครับ ไปตั้งใจกรวดน้ำรับพรเจ้าค่ะ
คุณโยมตั้งใจกรวดน้ำรับพรพระนะครับ ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคารัง
ฝากไว้ใต้นี้ก็ได้พี่เดี๋ยวก็มาเอา
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
เออ ครับ ไม่หายแล้วของเด็ก
อิชิตังบริตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
เอาไปร้องตามเหรอ อ๋อมีหนม
จันโทปนาราโสยะถามณิโชติ พระราโสยะถา สัพพิติโย วิวาชาตุสาปโลโค
เอาแก้วคว่ำในชามยกชามน้ำให้โยม
วินาสตุมาเตภวัต
โยมยกชามน้ำมาถือ
วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิตัง วุฒาปจายโนจาตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง ภา
คุณโยมยกชามน้ำขึ้นมาถือแล้วแก้วคว่ำในชามแล้วว่า
ลัง